คือนางนิสาคำสมค่ะ ตำแหน่งพนักงานพิมพ์ระดับ 4 หน่วยงานที่สังกัดก็สำนักหอสมุดค่ะ จะมุ่งมั่นในการทำงานให้ดีที่สุด แล้วก็ปฏิบัติตามกรอบระเบียบของมหาลัยที่ออกมาอย่างเคร่งครัด แล้วก็มีความอดทน ขยันในการทำงานที่เราได้รับมอบหมายนะคะ มจธ.เป็นสถานที่แห่งแรก ที่พี่ได้เข้ามาทำงานตั้งแต่เริ่มเป็นสถาบันจนกระทั่งกลายมาเป็นมหาลัย ก็เกือบ 40 กว่าปีมาแล้วที่ทำงานอยู่ที่นี่ที่เดียวและก็ที่แรกไม่ไปไหนเลย แล้วก็มีความ รู้สึกประทับใจที่ว่าเป็นสถาบันที่สร้างให้เราได้มีอนาคตมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกรักและมีความภูมิใจที่ได้เข้ามาทำงานในสถาบันแห่งนี้เลยค่ะ ด้วยความที่ทำงานที่นี่มานาน แล้วก็มีความรู้สึกผูกพันและรักมจธ.เป็นอย่างมาก แต่ทีนี้การที่คนจะอยู่ที่นี่ได้นานๆ ก็จะต้องมีความรู้สึกรักและมีความอดทนอย่างมากๆ เพราะว่างานทุกอย่างหรืออะไรหลายๆอย่างมันจะมีปัญหาและอุปสรรคมากมาย แต่เราต้องใช้ความอดทน แล้วในที่สุดสิ่งต่างๆมันก็จะผ่านเราไปได้ แล้วเราก็สามารถจะอยู่ได้อย่างยาวนานนะคะ